ลพบุรี เมืองที่ประสบวิกฤตลิงล้นเมืองมาอย่างยาวนาน กระทบเศรษฐกิจอย่างมหาศาล สร้างแรงกระเพื่อมให้กับทุกภาคส่วน ในการจัดระเบียบลิงคู่ขนานไปกับการฟื้นฟูเมือง พลิกฟื้นเศรษฐกิจ พร้อมดึงนักลงทุนกลับคืนมา ประชาชาติธุรกิจสัมภาษณ์อำพล อังคภากรณ์กุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ถึงเส้นทางการแก้ไขปัญหาลิง รวมถึงมุมมองความสำเร็จของพ่อเมือง ที่คุมวิกฤตลิงล้นเมืองให้เป็นรูปธรรมมากที่สุด
เรื่องลิงเนี่ยจริงๆเนี่ยสตาร์ทกับสาธารณะเนี่ยเมื่อ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่แล้ว เราเปิดเวทีให้พี่น้องประชาชนรับฟังความคิดเห็นก็ได้ข้อสรุปแบบง่ายๆ สามระยะ ระยะสั้นอ้าวข้องใจเรื่องความสะอาด เราก็มานั่งดูความสกปรกเกิดจากอะไร เราอย่าโทษแต่ลิงนะ จริงๆความสกปรกส่วนหนึ่งมันเกิดจากพวกเรากันเองเนี่ยแหละ เป็นคนไปยื่นอาหารให้เขา มันทำให้ลิงมันแตกฝูงไปเรื่อย เพราะพอเราไปยื่นอาหารเขาก็เรียนรู้ว่าเฮ้ยมาที่นี่มีกินเว้ย มันก็มามาเรื่อย มันถึงกระจายไปทั้งเมือง การแก้ไขปัญหานี้ก็คือเทศบาลก็ออกเทศบัญญัติในการควบคุมจุดให้อาหารลิง ซึ่งเราก็กำหนดจุดให้อาหารลิงไว้ สามสี่ จุด แล้วก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนว่าคุณหยุดให้ได้ละส่วนเรื่องที่สองที่ชาวบ้านข้องใจระยะสั้นคือลิงมีจำนวนเท่าไหร่กันแน่ ในอดีตการนับจำนวนลิงเนี่ยมันนับโดยกรมอุทยาน ซึ่งเขาเป็นเจ้าหน้าที่มาจากสระบุรี ผู้คนไม่ได้มารับรู้ด้วย เขาไปนับเขาเอง นับยังไงชาวบ้านก็ไม่รู้ ชาวบ้านก็ไม่เชื่อถือ ทำหมันลิงไปตั้ง เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมยังมีลิงเยอะแยะ ประชาชนก็ข้องใจไง เพราะเขาไม่ได้ไปมีส่วนร่วม เขาก็เลยอยากรู้ค่าทำหมันลิง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท เกือบ สองพัน บาทนะ ชาวบ้านเขาก็เลยสงสัยไงว่าทำหมันทิพย์หรือเปล่า คุณเข้าใจในความอารมณ์ชาวบ้านนะที่มองระบบราชการเชิงลบอ่ะเราก็เลยบอกกรมอุทยานบอกเฮ้ยเวลาจะนับลิงคุณต้องเชิญราชการด้วยกันเชิญสื่อเชิญภาคประชาชนไปร่วมนับด้วยจึงเป็นเหตุให้มีการเชิญฝ่ายต่างๆมานับลิงอยู่สองวันแล้วก็ให้ได้ข้อสรุปเบื้องต้นว่าเขตเมืองเก่าเนี่ยนับปีที่แล้วนะเขตเมืองเก่ามีลิงก็บอกประมาณ สองพันสองร้อย สองพันสองร้อย บวกนะคำว่าบวกคือไอ้ที่ไม่โผล่ไม่นับไม่รู้ไงแต่ สองพันสองร้อย ที่นับได้ส่วนเรื่องอันที่สามคือทำหมันเนี่ยวันที่จะเอาลิงเข้ากรงเดี๋ยวจะรู้กันถ้าถามถึงนะถ้าการสักหน้าอกลิงคือสัญลักษณ์ของการทำหมันก็ถือว่าเขาทำหมันไปได้เยอะนะลิงที่จะเข้าไปอยู่ในกรงอนุบาลเนี่ยทุกตัวต้องผ่านการทำหมันหมดและทุกตัวจะถูกให้รหัสกระบวนการมันเยอะมันทำเหมือนมนุษย์มันถึงแพง หนังสือมอบอำนาจของกรมอุทยานเนี่ยหมายความว่าถ้ามอบอำนาจให้มาเนี่ยเทศบาลเมืองลพบุรีหรือท้องถิ่นเนี่ยมีภารกิจหน้าที่ตามกฎหมายแล้วสามารถตั้งงบประมาณเราเนี่ยอยากได้อำนาจนี้หน้าที่นี้เพราะเวลามีปัญหาลิงเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยต้องยกหูโทรศัพท์ไปบอกเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานที่อยู่ที่สระบุรีเทศบาลเรารอพัฒนาการตัวนี้เดี๋ยวจะสร้างโครงสร้างให้มันมีองค์กรที่มาดูแลเรื่องลิงแต่สำคัญอีกเรื่องก็คือเรื่องงบประมาณลิงหนึ่งตัวตามระเบียบของกรมอุทยานเขาตั้งค่าอาหารมันตัวละยี่สิบบาทต่อวันเป้าหมายสุดท้ายปีหน้าน่าจะไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย ตัวนะกินวันละ ห้าหมื่น บาทคุณจะเอาเงินที่ไหนเพราะฉะนั้นผมเซไปนะประมาณไม่ต่ำกว่ายี่สิบล้านต่อปีแต่ชีวิตเขาเนี่ยมีอายุยี่สิ สิบถึงยี่สิบห้า ปีนะหมายความว่าโดยถัวเฉลี่ยมันจะต้องอยู่กับเรา ยี่สิบ ปีอยู่กับเทศบาล ยี่สิบ ปี ปีละ ยี่สิบ ล้าน มันทำให้คนในท้องถิ่นเสียโอกาสเพราะอะไรแทนที่เงินนี้มันจะมาพัฒนาบ้านเมืองมันจมไปกับเรื่องนี้อย่างน่าเสียดาย ล่าสุดเนี่ยกรมอุทยานเขาก็พยายามบอกว่าเขาไปเล็งสถานที่ไว้ที่หนึ่งเรียกว่าเขาสมโพธิอยู่ที่อำเภอชัยบาดาลวาดฝันวาดโครงการไว้ว่าจะไปสร้างสถานอนุบาลลิงตรงเนี้ยโดยสร้างแนวเขตรอบเขานะประมาณ สามสิบกว่ากิโลถ้าทำได้เขาก็รับว่าเขาจะเอาลิงจากเทศบาลเมืองไปอยู่ที่นั่นด้วยแต่พูดเนี่ยตรงเขาสมโพธิเนี่ยทุกวันนี้ก็มีลิงอยู่แล้วประมาณ สองพัน กว่าตัวผมเองก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะผลักดันทำได้ก็ดีนะเทศบาลกับจังหวัดเราจะช่วยคุณนะด้วยกันอ่ารับมาไว้ก่อนแบกภาระแทนคุณเลยมันเสียโอกาสการพัฒนาบ้านเมืองเท่าที่เราฟังเสียงประชาชนเนี่ยก็ยังอยากให้มีลิงอยู่บางส่วนนะเพื่อเป็นสัญลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ทุกตัวที่จะอยู่ต้องถูกทำหมันหมด ผมมารับตำแหน่งหนึ่งตุลาหกห้ามันเป็นวันเสาร์ผู้คนก็มารอรับแต่มีคนอยู่คนนี้มาพูดกับผมบอกวันไหนผู้ว่าว่างนะอยากให้ผู้ว่าเข้าไปในเมืองนะตอนกลางคืนมันจะมืดและสกปรกมากครั้งแรกที่ผมเห็นคือสองตุลานะตอนกลางคืนนะลิงยังเกลื่อนชโยวานิชยังเกลื่อนฝั่งพระปรางสามยอดเกลื่อนไปด้วยเศษขยะเศษผักเศษปีโป้เศษข้าวโพดซังข้าวโพดแล้วมืดหมดเลยนะมันแย่มากเพราะฉะนั้นพอเริ่มรับรู้อะไรต่างๆนะแล้วก็ที่สำคัญ สามสิบเอ็ดธันวาหกห้า ผมก็ปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยวเลยไปเดินเที่ยวพระปรางสามยอดผมไปไหว้ศาลพระการก่อนลงมาก็มีคนขายอาหารลิงแล้วให้ที่ไหนก็เรียกผมเฮียไปไปเดี๋ยวพาไปเฮียผมมาไปยืนตรงพระปรางสามยอดตรงพื้นฟุตบาทผมก็ถามเขาก่อนว่าแล้วให้ตรงไหนเขาบอกเฮียโยนเลยตรงนี้เอาตรงนี้เลยเหรอวันนี้ผมเล่าบรรยากาศตอนผมมาใหม่ๆไงก็ปีโป้มันเป็นพลาสติกมันกัดของมันได้มันดูดได้แล้วมันก็เป็นเศษขยะกองเกลื่อนซังข้าวโพดก็เกลื่อนหมดนะเพราะมันสกปรกมันไม่มีระเบียบไม่มีใครมาจัดระเบียบใครใครทำอะไรทำ ความยากของเรื่องนี้ก็เพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับลิงเกี่ยวข้องกับหน่วยประมาณสิบกว่าหน่วยเริ่มต้นกรงลิงกรงลิงเนี่ยเป็นภารกิจของเทศบาลเมืองที่จะเอาลิงเข้าไปแต่สถานที่ของมันไปตั้งอยู่ในเขตอบตโพเก้าต้นมันจะต้องไปทำกิจการนอกเขตไปอบตโพเก้าต้นการจะทำกิจการนอกเขตเป็นเรื่องของสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดและที่ตรงนั้นเป็นที่สาธารณประโยชน์เกี่ยวข้องกับธนารักษ์จังหวัดเรื่องลิงเป็นสัตว์สงวนเกี่ยวข้องกับกรมอุทยานโดยใครทรัพยากรสิ่งแวดล้อมจังหวัดตอนนั้นคิดถึงเรื่องเงินเยียวยาชาวบ้านในอำนาจผู้ว่าเกี่ยวข้องกับป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปศุสัตว์เพราะเรามีความคิดว่าจะให้มันไปอยู่ในบัญชีหมาแมวเนี่ยและจีปาถะอีกย่อยๆสิบกว่าหน่วยตอนนี้เทศบาลเริ่มจับลิงเป็นแล้วนะเพียงแต่ว่ายังขาดบุคลากรเชิงสัตวแพทย์สัตวบาลในการที่จะทำหมันฉีดยายิงยาสลบตอนนี้เทศบาลเรารอพัฒนาการตัวนี้ซึ่งผมก็เดี๋ยวจะสร้างโครงสร้างให้มันมีองค์กรที่มาดูแลเรื่องลิงเพราะลิงเนี่ยมันจะอยู่ไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีนะจะอยู่กับเทศบาลผมอยากให้เทศบาลก็ยืนบนขาเขาเองได้ประชาชนเดือดร้อนยกหูหาเทศบาลเทศบาลก็เข้าไปทันที อะไรทำได้เราก็จะทำก่อน การปรับปรุงเรื่องสีเมือง ปรับภูมิทัศน์เนี่ยคืออาคารเป็นโชคร้ายของลพบุรีนะที่มันไม่ได้มีการวางผังเมืองมาดีๆ ตึกสวยไหมแต่มันทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะมันสร้างไปแล้ว เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ ต้องอาศัยมุมมองของมัณฑนศิลป์มาออกแบบเมือง มิติของอาคารว่ามันควรเป็นเฉดสีไหน ซึ่งมันจะรวมถึงถนนด้วยนะ มิติคนเหล่านี้เขาจะมีพรสวรรค์ในการมองถนนมันจะต้องออกแบบยังไงด้วยนะ ผมถึงอยากให้คิดให้เป็นระบบเห็นภาพองค์รวมก่อน มันต้องมาคุยกัน และคุยอย่างคนมีหัวศิลป์ทางนี้ แต่ว่ามันต้องอาศัยพลังชาวบ้าน ตรงนี้ต้องใช้คนมีความรู้นะ อย่าคิดเอาเอง ระยะสั้นที่ทำได้ก่อนเลยเนี่ยนะ ก็คือการสร้างลานวัฒนธรรม ถนนคนเดินหรือว่าลานกิจกรรมถนนกิจกรรมทางศิลปะวัฒนธรรมที่เราเปิดโอกาสให้กลุ่มชนต่างๆ ตั้งแต่เด็กเยาวชน กลุ่มชาติพันธุ์หรือใครต่อใครเนี่ยได้เข้ามาแสดงผลงานขณะเดียวกันก็ขายสินค้าอะไรของเขาได้ด้วย ก็เป็นการสร้างรายได้ให้เขา แต่ในมิติที่มันเป็นฟังก์ชันใหญ่ๆเนี่ยต้องคุยกับภาคเอกชนด้วย โดยเฉพาะเรื่องต้องเชิญราชการคือททท.มาด้วย ในการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่อยู่ข้างนอก มันต้องมาคุยกัน รวมทั้งบริษัททัวร์ทั้งหลาย ต้องคุยกันในหมู่คนลพบุรีในเขตเมืองเก่าว่าคุณต้องการบ้านเมืองแบบไหน ไม่ต่ำกว่าสองปี ยุคผมก็คือจัดลานวัฒนธรรมลานกิจกรรมอันนี้ทำได้เลย